สวัสดีครับ มีรถสวยแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับผม isuzu d-max นะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมขับ 4 นะครับผม เครื่อง 3,000 นะฮะ นี่ได้สีขาวสีสวยรอบคันนะครับผมนะครับ ใครกำลังหาอยู่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในกันนะครับผมนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะคันนี้นะครับผม ด้านหลังไม่เบาะหนังนะครับผมนะครับ สวยเลยนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้าน่ะใช้งานได้ครบปกติหมดนะครับผมนะครับนี่เบาะหนังคู่หน้าสวยๆเช่นกันนะครับ เกียร์ออโต้ใช้งานปกติแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับผมนะครับคอนโซลหน้าเลยสวยหมดเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน สนใจคันนี้นะครับผมนะครับทักที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับผมนะครับ ขอบคุณครับที่กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ